โดนกูต้องทำยังไงกับเครื่องบินครับ
อัพนักบิน อัพ stamina อัพแรง G ครับ
อ่าโอเคครับซึ่งกูอัพ
แล้วก็อยู่ที่เครื่องบินที่มึงขับด้วย
ไม่มันมันเร็วเกิน เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ได้ดีไหม ปะอ๋อใช่ปิด
แต่มึง
ปิดมันก่อนแล้วค่อยปาระเบิดควันดีกว่า
แล้วแต่มึง ไฟฟ้าไม่พอเนี่ย
เอ้ยหน่วยไหนวะเนี่ย เป็นนาเดียดิชัน